สวัสดีครับนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำ เครื่องโกนหนวดของท่านชายนะครับ ของสุภาพบุรุษนะครับ สุภาพสตรีก็น่าจะใช้ได้นะครับ ถ้าสุภาพสตรีมีหนวดนะครับ เราก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าจะใช้ไม่ได้นะครับนี่มาเปิดดูข้างในมีอะไรนะครับ เขาจะให้สายชาร์จไทซีมานะครับนี่หนึ่งเส้นนะครับสั้นๆนะครับ แล้วก็แปรงนะครับสำหรับปัดเส้นหนวดท่านนั้นเองนะครับ นี่นะครับจะเป็นกลมๆทรงกระบอกนี่นะครับนี่มีปุ่มใช้งานอยู่ปุ่มเดียวนะครับนี่ก็ชาร์จด้วยไทซีเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ นะครับเปิดดูเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็ใบมีดแบบสามแฉกนะครับนี่ลองกดดูนะครับมันแรงไหม โอ้ แรงอยู่นะครับนี่ อันนี้พอที่จะมีแบตเข้ามาอยู่นะครับจะลองเปิดดูนะครับ การใช้งานคิดว่าทุกท่านน่าจะใช้กันได้นะครับนี่ไม่ยากนะครับ ก็แหย่เข้าไปใต้คางใต้หนวดท่านนะครับนี่ นะครับ ขนาดเบามากครับพกพาได้สะดวกสบายนะครับ คู่มือก็ไม่ต้องดูหรอกครับ คู่มือ คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับการใช้งานแค่เครื่องโกนหนวดนะครับ แต่ผมว่ามันเบาเหมาะมือเหมาะที่จะพกนะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ต้องการซื้อหามาใช้งานก็อย่าลืมนะครับ ผมปักตะกร้าไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ